ขอเจริญพร ญาติโยม และคณะศิษยานุศิษย์ ทุกท่าน เนื่องด้วย พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระธรรมโพธิมงคล สมควรปิยสีโล เรียนธรรม9ประโยค เจ้าคณะภาค 2ซึ่งพระเดชพระคุณได้รับพระบัญชาแต่งตั้ง ให้มาดำรงตำแหน่ง เจ้าวาดวัดนิมมานรดี ในวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นวันที่ เราในฐานะที่เป็นคณะศิษยานุศิษย์ จะได้ร่วมกันแสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ถวายการต้อนรับหลวงพ่อของเรากลับมา ในเวลาตั้งแต่ 13.00 น.เป็นต้นไป ซึ่งเมื่อกล่าวถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิมงคล ท่านเป็นพระ5บุคลิก นั่นคือบุคลิกที่1เป็นพระผู้สร้าง คือท่านสร้างศาสนวัตถุ คือสร้างวัดสร้างโรงเรียนสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม และพระอุโบสถ 2. ท่านเป็นพระผู้ให้ คือให้วัตถุ คือให้ทานอยู่เนืองนิด ให้ธรรม และให้โอกาส คน 3. ท่านเป็นพระผู้ทรงคุณประโยชน์ นั่นคือเป็นผู้ที่ ประกอบด้วยทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ คือประโยชน์ในปัจจุบัน และสัมปรายิกัตถประโยชน์ คือประโยชน์ในภพหน้า ซึ่งถือว่าท่านเป็น ผู้ที่เป็นต้นแบบ ให้กับ บุคคลทั่วไป 4. ท่านเป็นพระผู้สงเคราะห์สังคม คือประกอบด้วยคุณธรรม มีสังฆวัตถุและพรหมวิหารธรรมเป็นต้น 5. ท่านเป็นพระธรรม คือทำให้ดู ทำให้รู้ ทำให้ปรากฏ และทำให้ดี ตลอดระยะเวลา 35 ปี ที่พระเดชพระคุณ ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดนิมมานรดี ถือว่า พระเดชพระคุณได้เป็นต้นแบบ ให้ในทุกๆด้าน ให้กับพระภิกษุสามเณร ประชาชน และศิษยานุศิษย์ ทำให้เป็นต้นแบบ เพราะนั้น การกลับมาของพระเดชพระคุณนั้น ในฐานะที่ เราเป็นคณะศิษยานุศิษย์ถือว่าพระเดชพระคุณนั้น ไปปฏิบัติหน้าที่ ไปปฏิบัติศาสนกิจ เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อของพวกเรา ได้ปฏิบัติสมบูรณ์แล้ว วันนี้เรา จะได้ ร่วมกันต้อนรับพระเดชพระคุณ และไปรับพระเดชพระคุณ ด้วยกัน ขอเจริญพร